สบายดีสู่สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 8 โมงกับ 16 นาที วันพฤหัสวันที่ 4 สู่สุคน โอ้ย ยุง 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 ทุกคน อันนาตาลีสิเว้าพื้นสู่ฟังทุกคน แต่กี้แต่ก่อนนาตาลี อันใดเป็นป่าช้าเด้อ นาตาลีเคยมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดกบกับน้อง น้องชายกับอาวนี่ผู้หนึ่ง อาวกับน้องพ่อ เป็นน้องพ่อน่ะเป็นคนกึก คนปากกึก ทุกคน ย่างมาฮอดนี่แหละ ย่างฮอดนี่แหละ สิมีเสียงง่าไม้นะหัก คาบ ทุกคน เว้าพื้นสู่ฟังทุกคน ฮอดหม่องนี่แหละ ทางหน้านะง่าไม้หักคาบโลด แล้วก็มีเสียงบ่างทุกคน บ่างที่มันมีบ่างเนาะ ค่ะ ที่มีบ่าง บ่างในป่าในดง มันฮ้องจิ้ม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  บ่างมันนั่นอยู่ในโกนไม้หั้นนะ มันก็แล่นหนี นาตาลีก็ย่างไป ย่างไปฮอดพุ้นแหละ ประมาณฮอดกกบกใหญ่ ฮอดกกนั้น ดำๆ นั่น ดำๆ ทางหน้าหั้นแหละ <coughs> ย่างไปย่างไปแล้วบัดนี้เลย ทางน้องชายเลยแนมคืนหลังทุกคน มันเดือนแจ้งเด้ แนมคืนหลังจังซี่ เบิ่งสิให้เบิ่ง แนมคืนหลังประมาณจังซี่ แนมคืนหลังไปประมาณจังซั่น แล้วเห็นคนย่างลิบๆๆๆๆมานะ บัดนี้นาตาลีละเป็น พากันไปยืนถ่าอยู่หั่น ประมาณนั้น อยู่เลยกกไม้ใหญ่ไปยืนถ่าอยู่หั่น ถ่าว่าสิย่างพร้อมคนทุกคน แต่ว่าทางด้านน่ะเป็นป่าช้าเด้ ทางน่ะเป็นผีป่าช้า ก็บ่ไกลบ่ไกลอยู่นี่แหละ แล้วไปยืนถ่าคนอยู่หั่น มื้อน่ะสิเป็นวันศีล วันศีลดับ วันศีลใหญ่ทุกคน วันศีลเพ็งหั้นนะ วันศีลดับ เอ้า มันวันดับหั้นแหละ วันศีลดับ เอ้า เว้าไปว่า เว้าไปว่า อย่าคือหัวคน <laughs> แดงๆ ทั้งนั้นนะ เป็นวันศีล วันศีลดับนั่นแหละ ผัดเดือนแจ้งเนาะทุกคน เดือนแจ้ง เดือนเพ็งแจ้ง แล้วย่างไปถ่าอยู่หั่น ว่าซะ โอ้ย เว้ามาคนมา เว้าไปเว้ามาก็ขนลุก คือคนตีงมันนะ ไปยืนถ่าอยู่อะไรทุกคน แล้วบ่เห็นอันคนที่ว่าอันนั้น บ่ยืนถ่าอยู่กับน้องชายนะ กับอาวผู้หนึ่ง อาวกับคนปากกึก กับเพิ่นเป็นอันใหญ่เนาะ เป็นอ้ายแล้ว ไปยืนถ่าหม่องนั่นแหละ ก็บ่เห็นย่างผ่านจักเทื่อนะทุกคน เมื่อย เมื่อยถ่าเลย นาตาลีละเมื่อยถ่า แล้วแนมคืนหลัง แนมคืนหลังมาทางคืน ขอโทษเด้อ เบิ่งสิหมุนให้เบิ่ง แนมคืนหลังไปประมาณจังซี่แหละ แล้วมันละย่างมาทุกคน ย่างมายืนใกล้ๆ ใกล้ๆ คือจังซี่แหละ ใกล้ๆ ในหลังนาตาลีนั่น ยุงก็กินก็ยุง มายืนในหลังเฮานั่น ทั้งสูง ทั้งดำ ทั้งใหญ่ ว้า นาตาลีจะมาเล่นว่าซั่นทุกคน แล่นหัวปักหัวขว่ำ อันน้องชายน่ะก็จะมาดึง มาดึงเสื้อน่ะ จนว่าขาด ฮอดขี้แฮ้ เพิ่นดึงเสื้อ เสื้อบัดเสื้อลาว เสื้อผ้าลาว เสื้อดำหมอเด้ เสื้อน้ำคามน่ะ จะมาแล่นว่า กบในกะต่านี่เหี่ยจนเบิดทุกคน แล่นแท้แล่นว่า อันคนกึกน่ะก็มาพัดเว้าบ่ได้เนาะ ปากกึก มันจะมาฮ้องนั่น ส่ำเสียงช้างฮ้องทุกคน ฮ้องดังอากๆ นาตาลีก็บ่ได้ถ่าบ่ได้สน แล่นอย่างเดียวทุกคน เว้าไปเว้ามาปะขนลุกทุกคน โอ้ย โอ้ย ยุงก็กินพอยุง ขออนุญาตเกายุงก่อน เว้าไปมาปะขนลุก เพราะเธอใกล้ๆ นี่เด้ จะมาแล่นว่าซั่นทุกคน มื้อน่ะเป็นวันศีลดับ วันศีลใหญ่หั้นนะ ก็มีคนมาบอกว่า อันเขาย่างผ่านมาเด้ เขาว่า สูบ่เมือบ่ มื้อนี้วันศีลใหญ่ บ่ย้านบ่ จุมนาตาลีว่าบ่ได้ย้านแล้ว ส่ำผีนะ บ่ได้ย้านจักดี้ บัดมามันมาเฮ็ดโลดทุกคน ต้นไม้ใหญ่คือจั่งซี้แหละ ง่าไม้หัก <laughs> เบิ่นแฮงทุกคน หักลงเบิ่นแฮงแล้วก็มีว่า รู้สึกว่านี่มีเสียงบ้างและเสียงนก มันฮ้องจี๊บจี๊บจี๊บ มันฮ้องหนีนะ อันง่าไม้ละหักลง แล้วก็นาตาลีก็บ่ได้แนมเบิ่งได้ เฮาก็ย่างออก ออกไปเสย พอย่างไปเฮิงเติบอะไรในบ้านนี้เลย แนมคืนหลังนะทุกคน แนมคืนหลังเครื่องบอกได้นี่แหละ เป็นคนย่างวับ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  แล้วยืนถ่าว่าถ้าย่างพร้อมคนหั้นนะ พากันยืนเว้า ยืนถ่า ก็บ่ได้แนมคืนหลัง มาแต่เว้ากันสามคนนะ มาแต่เว้ากัน เกายุงก่อน บัดนี้เมื่อยเว้าประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาที แล้วก็เฮิงเติบแล้วทุกคน ว่าสิย่างพร้อมเขาเนาะ ย้านเฮ้ย ง่าไม้หักแล้วย้าน บ่กล้าย่าง ว่าซั่นนะ มันฮ้อง เพราะมันศีลดับ ว่าซั่นซะ ยืนถ่าไปถ่ามา พองวกหลัง เพราะว่ามายืนในกลางหลังนะทุกคน ทั้งสูงทั้งดำทั้งใหญ่ บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลก็จนสิคุ้งเฮาพอแล้ว เว้าไปว่าไปขนลุกทุกคนเอ้ย บัดนี้ ที่สิขวมหัวได้บัดนี้ ไปนี่เดี๋ยวเกายุงก่อน จะมาแล่นว่าซั่น ทุกคน เว้าลำสองเทื่อเด้อ จะมาแล่นนั่น จนบ่มีบ่อนจึ้ง จนบ่มีบ่อนอยู่ โน่นนี่แหละ โน่นนี่หม่องนี่แหละทุกคน แล่นแท้แล่นว่า เดี๋ยวนี้คือบ่ย้านว่า ก็อดเอาแล้ว พอมาเว้าสู่เอฟซีฟังทุกคน เว้าสู่เพิ่นฟังว่าบ่อนนี้ บ่อนเฮาเจออยู่นี่นี่ บ่ได้ตั๋วทุกคน เจออยู่นี่อีหลี พ้ออยู่นี่อีหลี นี่ฮ่มนี่เด้ นี่ ฮ่มไม้ใหญ่นี่ ผู้ใดก็เห็น ผู้ใดก็เห็นนะทุกคน ลางเทื่อก็อันยอดมาแต่เทิงพู้น เอาผมน่ะยาวๆ หย่อนลงมา หย่อนลงมาเฮ็ดใส่เขานะ ลากไกวไปไกวมาทุกคน ว่าเขาเห็น หากนาตาลีน่ะเห็นน่ะยืน ยืนด้านหลังน่ะใหญ่แท้ใหญ่ว่า โอ้ย ดำหมึกคึก จะมาลิ้วมาเหยียบ 800,000 ว่าซั่น หากบ่ได้ถอดเกิบทุกคน เกิบยังบ่ได้เหี่ย เกิบยังอยู่ในตีนคือเก่า แล่นนะ เว้าสู่ฟังทุกคน เว้าพื้น เว้าแผ่นสู่ฟัง มาบ่อนนี่แหละ บ่อนนางเจอของแท้ เจอของดี เจอ เพิ่นเฮ็ดใส่ เพิ่นหลอกเพิ่นหลอนทุกคน อยู่หม่องนี่แหละ โน่นนี่แหละ โน่นนี่ โคกนี่ ป่านี่แหละ โอ้ย ตกใจเด้นกฮ้อง เพราะมันป่าหนา ป่าตึบทุกคน พู้น ป่าตึบป่าหนาได้ ต้นไม้ก็ใหญ่ จะมาแล่นนะว่า ไปขึ้นเฮือนมื้อนี้ทุกคน อันพ่อใหญ่แม่ของพ่อละ ละปัดพ่อใหญ่ พ่อของแม่เนาะ ละปะนั่งสานของสานกระต่าในเทิงเฮือนนั่นแหละ หัวกระได หัวกระไดไม้ไผ่ทุกคน มันปัดเบา พากันขึ้นภาพสาม ขึ้นแล้วมันนี่มันหนักทุกคน หัวกระไดเฮากายนั่น เฮากาดใส่ซานนะนี่ กาดใส่เกย กาดใส่ซานนะ มันจะพางวยแล้วว่า ปีนบะละงางคนขึ้นก็บ่ได้อีกบัดนี้นะ โพดโพพ่อเฒ่าแล้วล่ะหาย ทุบไปปีนยังละวะ ป๊าด หมดทุกคน เว้าสู่ฟังทุกคน แล้วก็สิเว้าต่ออีก ยังบ่จบ <laughs> ยุง มื้อน่ะก็พื้นเก่าทุกคน เรื่องเก่าพื้นเก่าเนาะ อันละดูนะ ปัดจักจั่นออก พากันไปติดจักจั่นกับคุณแม่กับป้า ป้ากับเอื้อยของแม่ แต่เพิ่นไปแล้ว ไปเพิ่นก็อยู่ในโน่นนี่แหละ ติดเอา ติดเอาจักจั่น ทุกคนก็มา มาเนี่ยติดเอาปับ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  ติดไปติดมาแล้วมันค่ำลง ค่ำลงทุกคน 5 โมงเข้า 6 โมงแล้ว 6 โมงแล้วล่ะ 6 โมงอยู่ป่า และนิ้วตังของแม่นั่น นิ้ว ถ้าว่าไผเคยติดจักจั่นเขาสิฮู้อยู่นิ้วตังเนาะ เฮาเอาอันยางส้มผ่อ เอายางไม้นะมากอยใส่กับอันน้ำขี้ยางหั้นเด้ มันเหนียวๆ ก็มาไปติดจักจั่นซั่นซะ แล้วมันหลุดจากไม้แส้ของแม่น่ะ หลุดแล้วตกลงดิน ตกแล้วเลยเสียบ เสียบใส่กะหลุดสามเทื่อน่ะ เสียบใส่กะหลุด เสียบใส่กะหลุด สามเทื่อน่ะหลุด เทื่อที่สี่แล้วยินเสียงหัวทุกคน เสียงหัวตาดตาด เสียงหัวแบบว่าบ่ฮู้จุดว่าจุดใดหั้น หากได้ยินเสียงหัว หัวคักหัวในหัวตาดตาดสามบาด หัวคือเสียงหัวผู้หญิง หัวตาดตาด สิเป็นหัวขวดนิ้วตังหลุดนะทุกคน บาดนี้นี่ทั้งอันป้าผู้ ทั้งป้าลาวว่าเสียงหยังลาวว่าหั้นนะ ทั้งแม่ก็บ่ได้ตอบได้ แม่นาตาลีน่ะก็บ่ได้ตอบ นาตาลีละตอบเอง เพราะเฮาน่ะบ่ได้ เพราะนาตาลีนั่นบ่ได้ติดจักจั่น ยืนอยู่ เพราะมันค่ำเลยเด้ อยากมา อยากเมือ นาตาลีก็เลยตอบว่า สิเสียงหยัง คันบ่แม่นเสียงผี ว่าจะมาเร็ว ว่าซั่น ผู้เป็นป้าน่ะก็บ่ได้ถามหน้าถามหลังนะ ก็แล่นว่าซั่น บ่แม่นแล่นดอก ย่างไว ย่างบุป่าซี้แหละ บุป่า ขวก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 ไปจนฮอดไฮ่นา เว้าสู่ฟังทุกคน โอ้ย ถ้าก็เจอละอันละแนวอยู่ได๋ อยู่นำป่านำดงนี่เจออยู่ได๋ เว้าไปว่าแบบขนลุกทุกคนเอ้ย บัดนี้ปะคาฮั้วสิขวมฮั้วได้บัดนี้บ่ มาเบิ่งดูมีด ข้อยก็ถือมีดเพื่อน ข้อยบ่ได้ย้านเด้อ นี่แหละบ่อนเพิ่นถือใกล้ๆนะทุกคน แถวนี้แหละนี่ เว้าสู่ฟังทุกคน มาเว้าให้ฟัง ว่าบ่อนตัวจริงเสียงจริง ว่านางเจอนางพบนางพ้อนางเห็น หากเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วทุกคน มันก็ย้านคนเดี๋ยวนี้เนาะ ซุมื้อนี้ก็ว่าซั่นซะ ย้านคนแล้ว เพราะว่าคนเขาก็ทันสมัยไปแล้ว <coughs> มันย้านคู่ย้านคนแล้ว มาดูผ่านทางนี้สิตัดคอ มีดตัดคอได้นี่ มันหากระถือมีดมัน เว้าสู่ฟังทุกคนเด้อ มาพื้นสู่ฟัง ก็มี FC ว่านาตาลี คือบ่มากินข้าวอยู่แถวนี้แน่ แถวหม่องนี้ โอ้ย ป๊าด ยุงจะไปกินนางแท้อีนะ เลือดแดงจึ่งขึ่ง คือบ่มากินข้าวแถวนี้แน่ มากินข้าวมันก็กินบ่ลงแล้วเนาะทุกคน กินบ่แซ่บกินบ่นัวแล้ว เพิ่นก็สิเว้าหยอกหั่นละ ขนาดเฮามาส่งอันหยัง มาส่งอันสการส่งคนนะ มาเอาลงป่านะ นาตาลียังบ่ได้กินฮอดน้ำฮอดในเด้อ เขาแจกน้ำ แจกข้าวต้มขนม นาตาลีบ่ได้กินนะ บ่กิน ไปเฮือนนางวัน ไปเฮือนอันเขาเจ้ายังบ่ได้กินทุกคน จนเป็นมื้อบุญมาจั่งกิน เว้าสู่ฟังทุกคน ก็มาได้อยู่ หากแต่ว่ามาหลิ้นมากินข้าวกินน้ำนั่น อุ้ย บ่กล้ากินเด้ FC เอ้ย มันก็บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลนี่นะ ใกล้ๆนี่เลยไปนี่ บ่ได้ไกลได้ บ่กล้ากินดอก เฮาก็คิดเนาะ คิดขี้เดียด คิดอะเยือง หากผ่านมาหาเห็ดนั่น เป็นทางผ่านนั่นน่ะมาได้อยู่ เพราะว่าช่วงนี้คือว่าบ่ย้านบ่ นาตาลีว่า ไอ้ที่ FC เพิ่นสิถาม ก็คิดอยู่หั้นแหละทุกคน แต่เฮาอยากเว้าให้ FC ฟัง คิดอยู่ คนคิงลุกหยาบๆหั้นแหละ การเว้าการจาก็ยุบหน้ายุบหลังทุกคน เพราะลิ้นใหญ่ ปากใหญ่ เว้ายาก บาดนี้สิมาคิดง้อขวมฮั้วทุกคน นี่ คือว่าขวมฮั้ววิดนะ ไก่ 800,000 ปลดเกิบแล่น ทุกคนบ่ได้สนใจได้ ก็ขอบุญขอบคุณหลายเด้อ FC ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลี แต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ ทางใดแต่ใดใดมาคือกัน ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีตลอดมา ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่าบ่หยุดบ่หย่อน เบิ่งทุกคลิป เบิ่งทุกคลิปเลยที่เพิ่นคอมเมนต์มานะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ว่าเบิ่งทุกคลิป บ่ได้ข้ามโฆษณา เอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่า คาเวียกคางานก็บ่ได้เบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็มีแต่ดูย้อนหลังเอา ก็ขอบบุญคุณหลายๆ เด้อ เอฟซีทุกๆ คนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปะ ที่ว่ายังบ่ลืมนาตาลีนะทุกๆ คน ขอบบุญคุณหลายๆ ที่ซ่อยนาตาลีเบิ่ง ที่ซ่อยปักซ่อยดันหั้นนะ นาตาลีก็เว้าฟ้าวนี่ เพราะว่าที่อันขนลุกขนคิงลุก จากฟ้าวอยากขวมหัว อยากไปไวๆ นะทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ใช่ละ หาทางไปก่อน ขอบคุณคุณหลายๆ เอฟซีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ติดตามที่เบิ่งนาตาลี นางก็สิค่อยเว้าค่อยจา คันว่าลิ้นใหญ่คันนะทุกคน <laughs> ค่อยเว้าค่อยจาให้เป็นถ้อยเป็นความ โอ้ย ยุง เว้าใหม่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอฟซีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่าดูย้อนหลัง ที่ว่าติดตามตลอดหั้นแหละ ทั้งเวียงจันทน์ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งเมืองนอกนำ ให้ขึ้นให้เกิน ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยเด้อ ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มาเว้าพื้นสู่ฟังอยู่ป่าทุกคน เว้าบ่อนมันคักพี้แหละ